แล้วกระชังนี้คืออะไรลุงเบิ้ม
นี่ไง
อันนี้คือปลา
ถ่ายถ่ายถ่ายดิ
นี่
ถ่ายดิ ถ่ายดิ
อันนี้กล้องเดินแล้วครับกล้องเดินแล้ว
ถ่ายดิถ่ายดิ
นี่ นี่นี่นี่ อันนี้คือปลา อะไรเอ่ยลุ้น
พ่ออ๋อยพ่ออ๋อย เนี่ยมีปลาตรงนี้ด้วยนะ มีปลาอยู่ข้างล่างด้วย ระวังกัดด้วย
อย่าไปเหยียบมันนะ
เออไม่อยู่เลยวะ
ลุ้นครับลุ้นว่าเป็นปลาอะไรกระชังนี้นะครับ
คุณว่า หอยเชอรี่
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ขอลุ้นด้วย
นี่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  เรามีปลาเผากินแล้ววันนี้
แรดเนี่ย
นะแล้วก็ เบียร์เย็นๆดูว้าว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 อันนี้เผาหน่อยเนาะลุงเบิ้ม
นี่นี่นี่
โอ้ย
ไม่ว่าวนี่
โอ้ย
นี่นี่นี่
ตัวเป็นโลเลยนี่
โอ้
นี่
ไอรินนะปลาขยงทั้งนั้นเลยนะเหยียบเจ็บนะ บ้านเนี่ยปลาขยง
อันนี้ปลา
ปลาแรด
ไปเลย
แรดนะครับ
ก็จับเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
อ๋อ
โอ้เจ็บ
เออ
โอ้หนูเจ็บ
โอ้โหดูดิดูดิ
เอาพักเอาที่พัก
ดูดิ
แกนี่แกตรงนั้นแล้วดึงนี่นี่นี่ หัวนี่
โอ้กระชังเลี้ยงปลาแรดเราเลี้ยงกับเศษอาหารเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไงอันนี้มันต้องกินผักบุ้ง กินผักบุ้งก็อาหาร
อ๋อเป็นปลากินพืช ปลาแรดปลาแรด ต้องเป็นน้ำไหลแบบนี้
ว่าก็ไม่โต
โอ้สวายไม่โตมีสวายด้วยท่านผู้ชมดูดิ
ปูเบลอเลย
นี่นี่
ฮะ
ปูเบลอเลย
นี่
นี่นี่นี่โอ้
นี่ ถ่ายให้ดูดิ
นี่นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ ปลาแรดตัวโอ้ตัวเบ้อเร่อเลย นี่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 
เอาสักตัวป่ะ
ปูไม่มา ปูไม้ทอด
อืม
เนี่ย
ครับ
ให้ปูมาทอด
ครับ
ปู
ให้ปูมาทอดไอ้นี่ทอดอะไรวะ
ฮะหนาว
นึ่งมะนาวใช่ไหม
นึ่งมะนาวนึ่งอะไร
อืม
ทอดก็ไม่ดีอ่ะแห้ง
ถ้าเผาอ่ะ
ไม่ดีใหญ่
เหรอ
มันไม่มีมันเนื้อมัน เผามันแห้ง
อ๋อ
ดูด้วยปูมาเข้าใจทำ
ลุงเบิ้มก็
โมพูดหนูร้อนนะโมพูดมานั่งกับหนู
นี่ลุงเบิ้มก็จะไล่เรือเนี่ยครับวิถีของชาวบ้านเรานะครับ ตอนนี้เราก็จะเก็บกระชังเข้าที่เดิมใช่ไหมครับลุงเบิ้มอ๋อแล้วก็
ปล่อยทิ้งไว้ยังเก่า
ก็ปล่อยทิ้งโดยการเปิดด้านนี้ใช่ไหมครับ ให้ปลาเข้ามา
ใครจะมาเอา
อ๋อ
กิโลมันก็ช่างแล้วก็เอาตังค์ให้ยงไปเลยเพราะนี่ยงเข้ามาหมดแล้ว3,000
นี่
ถ้า5,000พร้อมส่งกับป่ะ3,000ยกรถก็บ้าเลยเดี๋ยวไปส่ง แต่นั่งคัดกันไปข้างล่าง
นะครับบรรยากาศการคัดปลา
เขาเรียกหมกปลาซิวอ่ะ อะไรอย่าง ปลาซิลาว
ยายแม่เขาก็ทำกับข้าวขายดีนะ
ไปไหนแล้วยายแมวเมื่อกี้มันนั่ง
แต่เขาไม่มีผู้ช่วยแค่นั้นแหละ
ต้องมีคนช่วย
อืม
แล้วยายนาง
ก็ไม่มีใครไปอยู่กับเขาไงตอนนั้น
ขายกับข้าวไอ้เนี่ยนะทำแกงขายอ่ะ
ทางนู้นเขาจะมีพวกเอาแค่ปลาร้า
ไอ้ดินไปเกิดวันเนี้ย
โน่นนั่งอยู่บนบันไดเหรอ
พวก เต้าเจี้ยวหล่นเต้าเจี้ยวหล่นอะไรแค่นั้นเอง อย่างนั้นนะเขาขายดี
กินแต่อาหารหล่น
แล้วก็ถ้าตลาดนัดอะมันจะมีพวก ไอ้พวกคนเข้าอะ
แล้วเขาเหรอ
มาซื้อนะโอ้โห ขายดี
ตุ่มใส่ตาไม่ดี
เลยนั่นแหละยายหมวยอะไม่เคยได้ลุกนะ ขายของเนี่ยนั่งเนี่ยโต๊ะมีโต๊ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนแค่นั้น
น่าอยากไปทำขายใช่ไหมขายกิน
ยายหมวยเขาขายนี่แล้วเขาอะไรนะ
เจ๊งกิจการ
ใช่เขาขาย ของทำไง พอถึงพอนั่นทีนะมันมาลงจะเข้ากันนะ
มันมีพวกไร่เหรอพวกชาวไร่ชาวเขาอย่างเงี้ยเหรอ
จะลงอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ที่ไหนเนี่ย
ด้านช้าง
ด่านช้างมันมี
เข้าแล้ว
เขตติดต่อ
กลาง
ชาวเข้า เขาเปลี่ยนเขา
อ๋อ
ขายวันยังไม่ได้เลย50,000 60,000
แกตังนี่ใส่กระแป้งนะคะ
เอาเงินที่ไหนมาซื้อกินกันวะ
ตังก็ใส่กระแป้ง
ขายที่ขายของชำอ่ะ
แล้วมันทำอะไรเนี่ยที่มีเงินมีทองก็เขาอ่ะอ้าว แล้วมันก็ทำไร่ของมันนะเฮ้ยเพปลูกนู้นปลูกนี้ของมัน
ลงมาทีมันซื้อเป็นโลนะไม่ซื้อแบบเรา
อ๋อซื้อไว้นานๆ
อาทิตย์หนึ่งมันก็ลงมาที
ก็เหมือนที่พวกชายแดนนะมันมาข้ามไทยมันก็ซื้อไป
แต่แล้วก็ตลาดนัดวันตลาดนัดแม่ค้าซื้อของเขาตลอดอ่ะ
นี่มันขายวันได้วันเป็นแสนแน่นอนเลยกว่า
กลางคืนเนี่ยพอกลางคืนตกเย็นนั่งนับตังค์กันแล้ว
วันเป็นแสนมันบอกไม่ได้ขายได้เป็นหมื่นนะเป็นแสน
น้องก็น้อยเนี่ยเหรอ
ไอ้ประตูช่องเขา
ไอ้ถูกช่องเนาะ
ขายของชำ
โทรหาอะไรมาให้นั่งหน่อยดิเมื่อไหร่
ไม่รู้กี่เห็นยานา
โอ้โหแล้วใครจะเอาไว้นี่วะเนี่ยปลาแป๊บเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยขายเขาที่เบน เอาป้าตุ้ม ไม่ดูปลาเลยเทลงเทลง
เฮ้ยปลาแป๊บนี่ทำไงเนี่ย
เดี๋ยวพอนะจ๊ะ
ทำเองทุกทีเขาเอาหมดเลยอ่ะ
ทุกทียายตุ้ยเขาเอา
แล้วมันไม่เคยได้มากอย่างนี้
แล้วก็ไม่เคยได้ขนาดนี้หรอกวันนี้มีปลา แปบจะเข้ามาเยอะ
มารู้เขาก็มีมา
ก็ทำเนาะ ก็ทำแล้วขายเนาะ
ปลาดีใจ
ปลาดีใจ
ดีใจมาบ่อยนี่เยอะ
<laughs>
แต่ไม่เคยได้อย่างนี้เราก็แปบอะ
ทีได้แต่ขยง
ปลาดีใจก็คือชื่อปลาหรือว่าอะไรครับ
แบบ ทำแล้วก็ว่าที่ว่าไปตากแดดมันนะขายแห้ง ใส่เครื่องซักผ้าปั่นอย่างเงี้ยเนาะ
แม่แท้ของบ้านถือว่าของบ้านเขาก็คือกัน
เข้าแล้ว
เครื่องซักผ้าปั่น
เข้าแล้วเข้าหมุน
เก็บปลา
เอา ปลาเข้าแล้วเหรอลุงเพิ่ม
เข้าแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูปลา
แล้วก่อนเขาเอ็ดไม้แง้ม ชั่วๆไป ใช้ไม้แง้มปั่น
เห็นลุงเพิ่มว่าปลาเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่ได้ลูกน้ำลึกค่ะ นี่ นะครับบรรยากาศการคัดปลานะครับ
แกก็ไปถามให้หน่อยนะยาย
นำทีมงานโดยเจ้าเบนนะครับ
นี่เขาเตรียมตัวเขาจะเล่นเหมือนให้กันแล้วเหรอฟัง
วันนี้ นะครับลุงเบิ้มก็จะให้อาหารปลาล่อปลาเข้ามานะครับเนี่ยหวานไปแล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเด็กนะครับอ้อนจะเล่นน้ำแต่ไม่ให้เล่นนะครับเพราะว่าน้ำมันลึกแล้วก็ไม่ได้เอาเสื้อชูชีพมานะครับ ไม่มีเสื้อชูชีพห้ามลงเล่นน้ำ นะครับ
ไม่เอา แม่ใส่เกลือไปให้หมด
ไม่มีเสื้อชูชีพลูก แล้วพี่ไอก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยเรื่องของเรื่อง
เฮ้ยนี่ปลา
เก็บไปที่ลูกไป
อันนี้ตายแล้ว
ไปเก็บไปให้แม่เบนไป
แม่เป็น แม่
เก็บไปให้แม่เบนลูกไป
แม่เป็น ปลาจากอะไร
ตอนนี้ ลุงเบิ้มกำลังล่อปลาเข้ามาอันนี้เป็นการล่อปลาเข้ามาใช่ไหมอันนี้เป็นหัวอาหาร อ๋อ
ให้น้ำแข็งที่มันมาก็ให้ตังค์ไป40
หูอะไรถัง เอาถังมาเปิ้ล
ตีน้ำแข็ง
เนี่ยยกไปเลยหอยแล้วตีน้ำแข็ง
ไม่ไหว
ไม่ใช่ใส่ เอา
เดี๋ยวเทให้
หยิบกระดาษให้หน่อยลืมแกไว้นี่ ไอ้นั่นไว้
เฮ้ยมันจะตัวเล็กที่เราทำหน้าบ้านหรือเปล่าวะไอ้บ้านเอาอีกอะ
ถุงอะลองตู้ไปเดี๋ยวจะล่นหมดไม่ใช่อะไรหรอก
ใส่ไปไม่ล้นหรอกใส่ไปเลยไม่ล้น
บรรยากาศ
จับไปเลยไอ้จับไอ้นั่นจับไปดิ
เด้อ เนี่ยนี่ด้วย นะ ของเธอเนี่ยเธอแยกไปเลยเธอเนี่ย
หนู
ไปตักให้เย็นนะ
เฮ้ย
หนูตุ่มหนูตุ่มนะหนูตุ่ม
นั่งนะถ้าง่ายท้องก็ตกน้ำเลยเนี่ย ตายอะสิ
ตายก็อยาก
นี่ของกุ้มเลยนะไม่เอาไปไหนแล้วนะใกล้
นี่แหละมันก็เผากูแล้วกันนู่น
นะครับบรรยากาศพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ถือโอกาสมาเที่ยวหาลุงเบิ้มด้วยนะครับ ลุงเบิ้มก็จะเป็นพี่ใหญ่นะครับของเป็นพี่ชายของแม่ยงนะครับ มาเที่ยวหาแล้วพอดีลุงเบิ้ม ยกยอพอดีนะครับก็ได้ปลาครั้งเดียวนะครับเนี่ย โอ้ได้ปลาขนาดเนี้ยสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็มี ช่างอ๋อยนะครับ ทีมงาน
เอาปลา10 โลเลยให้ไปนั่งทำนะ
บ้านไม้ทรงไทยนะครับ นี่ วันนี้นะครับจากที่เป็น ช่างบ้านไม้ทรงไทยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาจับปลานะครับ ช่างอ๋อย
ไปตักปลาแซ่บให้5 โลด้วยนะ เนี่ยไปไหนอ่ะ
ยศบอกว่าพวกลุงเบิ้มเมื่อไหร่จะมา
ไปไหน
ซอย37
ต้องแบ่งไปของมั่งนะเยอะจัด
เดี๋ยวจัดซอย37อยู่ไหนวะ
ตะข้าไง
เลยชี้ข้าวไปหน่อย
แม่ทางนี้ที่ประข่าวก็แค่นี้
นี่คลิปข้าวมันเอาอะ
มันจับไปอีก
ไอรี
เลยก็ได้แบบเป็น10 โลเลยไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปกะเกณฑ์ละเออ ไหนที่ช่างไง
ปลามันหายาก ไม่ใช่คนซื้อนะหายาก
ถ้าคนซื้อหายากนะพูดถูก
ปลาหาง่ายคนซื้อ
หาง่าย
เขาซื้อไปทำใส่เกลือ
อันนี้ไม่ได้ไปใส่เกลือนะเอาไปแช่เย็นไว้ก่อนเพราะไม่มีเวลาทำหรอก
ของใคร
เนี่ยคนเยนาเนี่ย ลงทุนซื้อน้ำแข็งแก๊ส10 บาทแช่ไว้ก่อน
แล้วเอาไปทำอะไร
แล้วไปใส่เกลือตัด
ไอ้เนี่ย ยาอิงนั่นคัดอย่าง
แล้วแต่มีเวลาใช่ไหม
แล้วแต่มีเวลาหมดเวลา
ตอนแรกเราไม่ได้นั่งก็หน่อยช่าง
ไม่ช่างเดี๋ยวไปช่างที่มันเลยตีน้ำแข็งเลยมันก็ตักช่างมัน
จะห้ามเล่นกันแล้วไงล่ะ
ไอรีน
มันก็อยู่ให้เล่นเจ๊ถูกมัน
บางทียกไป แล้วทางล่ะ
ต้องไป ยกไปไว้ใส่รถ ช่วงมาไอ้แย่งยังอยู่
ใครมีนิดหน่อย ใครเอาสิ
ดีนะว่าเขาเอาด้วยนะ
หมอบ้านเขาเขาเรียกปลาซิวไหม
แต่ระวังแล้วว่ามันช่วงเราจึงจะมีขี้แย่
เมนูหนึ่งทอดมันทอดมัน
เนี่ยอายงแล้วก็ไปปลาที่มันทำได้
อันนี้กำลัง
เราสองคนไม่ต้องไปเรียกมันละ
โอ้ยวันนี้ต้องกัดเยอะขนาดนี้
มีใครเอาไหม
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมาไหม
อ๋อไม่เอา กูเพิ่งทำอ้อมเสร็จมาเนี่ย
อ๋อมาไหม
อันนี้ดิ
เรื่องเองเลย
เออ
เอาผ้าปูเข้าแล้ว
เอาผ้าปู
ยายอิงคัดให้มันทีคล้ายเปิ้ลอยู่ดิ
แกนี่จงรักภักดีเจ้านายอย่างใช่ไหมไก่
แกไม่ได้หรอก
มามาหนูพัด
นี่พอแล้วใช่ไหมไปขายคันนี้ใช่ไหม
แล้วแต่สิเดี๋ยวเท
เอาไปได้ก็ไป
เนี่ยแบ่งไปนั่นไปอีกอยู่ที่บ้านมันมีอ่ะ
ไปขายอีกอ๋อย
ไอรีน
บ้านยังไม่ยก
เสียงตุ้มแล้วแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว